หมัดแย็บเนี่ยมันจะไวกว่าหมัดที่ขวาจริงๆครับแต่ว่าก็เบากว่าเอ้ย Q คืออะไรเฮ้ยนี่ก็คือ Q ulti uppercut ไอ้ uppercut โอ้โหเลือดรอดเป็นข้อรอดเป็นแข้ง สวัสดีผู้ชมฟรานนะครับผมมาพบกันแล้วครับสำหรับ Roblox map อะไรสักอย่างนะครับเป็น map เนี่ยเขาต่อยกันเต็มเลยครับสำหรับการต่อยมวยเนี่ยสองคนเนี่ยเขากำลังต่อยกันเต็มที่เลยทุกผู้ชม เฮ้ยมีโยกหลบเลยแล้วทำไมเขามาต่อยกันนอกสนามเนี่ย แต่เราก็ต่อยได้นะเป็นไงนี่1 2 1 2 one two one two one two เฮ้ย what the fuck เมื่อกี้คืออะไร
What?
ฮะ <laughs> ทำไมท่าขยับเป็นอย่างงี้ท่านผู้ชมดูขามดิก็ไหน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  <laughs> เฮ้ยโคตรน่ารักท่านผู้ชมอุ้ยน่าสนใจนะเฮ้ยอยากลองต่อยเขาชาวบ้านเขามากนะท่านผู้ชม ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อนี่เขาต่อยกันอยู่ครับไม่ได้นะท่านผู้ชมถ้าอย่างงั้นเราต้องไปหาที่ว่างๆใช่ไหมสนามที่ว่างๆก็น่าจะเป็นเอ้ยนี่ไงไอ้กระต่ายตัวนี้สนใจอยากจะต่อยกับเราหรือเปล่าขึ้นมาเลย โอ้โหมายัดแค่ท่านผู้ชม ไฟ เข้ามาเลยกระต่ายคิดว่าเก่งมากไหมวะกด F ไปการอุ้ยท่านผู้ชมมันแดดได้ไงอ่ะ มันแดดอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมหมัดมันสีฟ้าหมัดสีฟ้าแล้วไงกูต่อยรวบอ่ะมึงมันป้องกันระหว่างต้องตีด้วยเหรอ กดกันไว้ก่อนเราต้องพยายามอย่าให้ stamina เราหมดนะครับผมอันตรายมากจากจุดนี้ มัน dash กด dash ตัวอะไรอ่ะ W 2ทีก็ไม่ใช่ control ก็ไม่ใช่ F เป็นการกันต่อยว่าไปหนึ่งทีแล้วก็อันน่ะ นี่เนื้อกูโดนเนี่ยโดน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  อาชิบหาย stamina หมดไม่นะโอ้ลืมบริหาร stamina ไม่ต้อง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  มาดิคิดว่าเก่งมากไหมวะ come on อุ๊ยมัน dash ไงอะพี่ผม มัน dodge ไงอยากรู้จังเลยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอากูสวนไงสวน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 อุ้ย stamina ก็หมดพอก่อนพอก่อนกลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อน อุ้ยกันได้กันได้อุ้ยอุ้ย ชิบหายละชิบหายละก่อนจะแตกอุ้ยเอา stamina หักงี้กูก็สวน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 อุ้ยเอาชิบหาย stamina หักกัน อุ้ย อุ้ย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  โอ้ยบล็อกหักบล็อกแตกเหรออ๋อบล็อกแตกได้ด้วยท่านผู้ชม อ๋อบล็อกแตกเหมือน stamina หักครับผมเราจะไม่สามารถกันตัวเองได้เป็นเวลาประมาณ 1.2 วิท่านผู้ชมไหมกูก็มั่วนะมาอ๋อโอเค spacebar คือ dash นี่เองเข้าใจแล้วท่านผู้ชม spacebar โอเค spacebar เอ้ยกูโดนไงมึงต่อยกูโดนกูต่อยโดนไงอ่ะมึงบล็อกเหรอบล็อกกูก็บล็อกกูถอยมาไงถอยมาเพิ่ม stamina แล้วก็ถอยมาเจ็บท้องโดนต่อยท้องไป กูบล็อกได้บล็อกบล็อกบล็อกกูสวนอะ stamina หักกูก็สวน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  อ่ะพอก่อน stamina จะหมดเหมือนกัน เอ้ย ผมมันมากท่านผู้ชมตอนนี้มันมากมัน นั่น อันนั้นไม่การหลอกไงนั่นแน่กูหลอกไม่ต่อยไงแล้วกูก็ต่อยแล้วเนี่ยบล็อกมึงหมดไงแล้วก็ต่อยอีกทีนึงต่อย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  ยังรอดอยู่โอเคมาเริ่มเหลือครึ่งละเริ่มเหลือครึ่งละคิดว่ามึงจะรอดไหมวะเอ้ยอุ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 ้ย อุ้ยอุ้ย อันนั้นเอ้ยอุ้ยอุ้ยมันแดดหลบค่ายด้วยอยู่ ไม่ต้องไม่ต้องกูรู้ trick มึงนะกูรู้ trick ถอยมาก่อนถอยมาก่อน โอ้ยน้ำลายไหลผู้ชมแป๊บนึงนะโอ้ย เราก็เอาไงกันมันดีเนี่ยต่อยกันไปโอ้ยโอ้โหเต็มท้องเต็มท้องโอ้ยโอ้ยบล็อกบล็อกได้เอากูก็สวนสวนดิสวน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 ดิสวนเฮ้ย โอ้ยโอ้โห เฮ้ย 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 โอ้ยถอยมาก่อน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  คิดว่าเก่งมากไหมวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูรอก่อนว่าแต่92%นี่คืออะไรผู้ชมมันคือ ulti เหรอเนื้อ ulti แล้วไงกูไม่ใช้ก็ได้กูเก่งอยู่แล้วอ้าวชิบหายถอยมาก่อนไอ้นี่มันก็น่าจะเล่นไม่เป็นเหมือนผมนะครับเหมือนเพิ่งเล่นนะครับแต่ว่ามันมีของดีกว่าผมนะเอากูเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ฮะ เฮ้ยอะไร อุ้ยทำไมเมื่อกี้มัน dash ได้อะแล้วทำไมหมัดผมเป็นสีฟ้าเมื่อกี้ชิบหายกันไว้ก่อนไม่รู้ไม่รู้เอ้า ถึงเวลากูสวนไงเรา อย่าเพิ่ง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  เอ้ย เอ้ยอ่านั่นนะเอาอ๋อเมื่อกี้น่าจะเป็น ulti ของมันนะครับผมหลบได้นะผู้ชม มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องกูรู้กูรู้ไอ้น้องมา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  come on come on เข้ามาก่อนดิถ้าแกต่อยฉันก่อนฉันก็ โอ้โอ้บล็อกบล็อกบล็อกอ่ะแล้วก็สวนแบบ เรียบร้อย down <laughs> เดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมาครับผมเชื่อดิ มันจะลุกเปล่าลุกไหม ลุกไหม ลุกไหมไม่ลุกเหอะลุกไหม ลุกไหมไอ้เหี้ยลุกไอ้สัตว์ชิบหายละ เฮ้ยเร็วเหลือครึ่งนึงอย่างนี้ผมจะรอดโดดนะผู้ชมไม่แฟร์ ไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหหมัดหมัด แล้วไงแล้วไงเฮ้ย Q Q Q คืออะไร Q กด Q อ๋อมันคือ ulti นะผู้ชมถ้าเกิดผมใช้ ulti แล้วมันบล็อกได้เนี่ยเราจะเหมือนเสีย ulti ฟรีโอเคแต่ว่าเราจะได้กลับมา75%โอเคเข้าใจละต่อยไปต่อยไปต่อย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  เฮ้ย ไม่ต้องไม่ต้องมึงไม่ต้อง <laughs> เสียงใหม่หมดแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเล่นเกมไปพากเกมไปที่มันสุดยอดจริงๆมาต่อไอ้น้อยไอ้น้อย มาต่อยอะไรของมันอ่ะต่อยลมเหรอ ต่อยลมสนุกมากไหม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง come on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  อันนั้นนะอันนั้น เฮ้ยงั้นถ้ามึงไม่เข้ามากูเข้าไปนะกูเข้านะกูเข้านะ อย่างงี้ชิบหายกูต่อยไปเลยกูต่อย แล้วไงแล้วก็สวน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  stamina หมดเหมือนกันถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนี่ คลิกขวารัวๆแล้วคลิกซ้าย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  โอเคโอ้หมัดแย็บเนี่ยมันจะไวกว่าหมัดที่ขวาจริงๆครับแต่ว่าก็เบากว่าเอ้ย Q คืออะไรเฮ้ยนี่ก็คือ Q ulti uppercut ไอ้ uppercut โอ้โหเลือดมันไปเป็นข้อรอบเป็นแข้ง ว่าแต่แม่เลือดมันค่อยๆเพิ่มอ่ะ ไม่ต้องเพิ่มอ๋อถ้าเกิดเราใช้ถ้าเกิดใช้ ulti ปุ๊บเนี่ยเรารีบเข้าไปตีให้หลอดเลือดก่อนหน้านี้มันหายไม่งั้นมันจะเพิ่มเลือดขึ้นมาได้ โอ้อย่างนี้ก็แอบโกงนะแอบโกงนะแต่ว่ายังไงกูเก่งกว่าว่ะกูยังไม่เคย down สักรอบเลยนะไอ้น้อง เฮ้ยไม่เห็นยากเลย ให้ชนะอะไรท่านผู้ชม มันไม่น่าลุกมาใช่ไหม ไม่น่าลุกก็เนาะ ลุกอยู่ไหม เชียละเชียละเชียละเอาละไงกูกำลังอย่างงี้ตอนนี้ หลบได้หลบได้ไม่ต้องไม่ต้องมึงไม่ต้องกูรู้ว่ามึงจะทำอะไรกูหลบได้กูถอยอย่างเดียวท่านผู้ชมกูถอยอันนั้นน่า เอาละเอาละ คือตอนนี้ผมเลือดน้อยครับผมต้องพยายามหาช่องว่างจุดบอดประมาณผมเพื่อต่อยมันอย่างนี้ไงต่อยแล้วก็ต่อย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  stamina หมดแป๊บนึงขอกลับมาพักก่อน กลับมาพักก่อนแป๊บนะเอาละเอาละเอาละ มึงต่อยภาพอะไรกูเข้าไปนะมึงชิบหายพลาดคู่พลาดคู่ไม่ เอากูก็สวน คืนดีอย่างนี้ ถอยมาก่อนโอ้ มึงอันติเสียไปละอย่างนี้มึงไม่รอดมึงมามึงมามึงมา เอาละเอาเดี๋ยวอุ้ยหลบได้อุ้ยหลบได้แต่กูสวน ไม่นะไม่นะจะตายอุ้ยอุ้ยหลบได้ไงเนี่ยกูหลบได้ไงกูหลบได้ไง come on come on come on อุ้ยหลบได้เป็นไงเป็นไงอุ้ย กูโคตรเท่แล้วเมื่อกี้ กูหลบแดดออกข้างไงแล้วก็ นั่นนะ อุ้ยต่อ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 ยอุ้ยมันบล็อกมันบล็อก พอก่อนเดี๋ยว stamina หมดถอยออกมาก่อนแล้วก็แหมเป็นแค่กระต่ายจิงโจ้อย่ามาสู้กับหัวโจกเหรอคิดว่าเก่งมากบล็อกอีกแล้วมันบล็อกเก่งอย่างท่านผู้ชม บล็อกเก่งอย่างงี้สงสัยเคยเล่น Roblox มาก่อนอันนี้เกม Roblox ไม่ใช่เหรอ <laughs> พูดเรื่องกูเนี่ยเอาละแข่งขันดีๆแข่งขันแข่งขัน มันไม่บล็อกเลยท่านผู้ชม อีกนิดเดียวท่านผู้ชมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เลือดมันเหลืออีกนิดเดียวผมก็ชนะแล้ว อยากแบบไม่ล้มสักครั้งแล้วก็ชนะแบบ3ตาติดได้ <laughs> มันใช้แค่ตีทำไมอ่ะมันไม่เป็นเหรอหรือว่ามันกดมั่ว คิดว่าเก่งมากครับวะมานี่ ไม่ อันนั้นน่ะ คิดว่าเก่งมากเลยวะกระต่ายน้อยอันน่ะคิดว่าแดชโชว์แล้วเก่งมากเลยวะอ๋อนี่ไงแต้มเราบอกอยู่เรา200แต้มอุ้ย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  อุ้ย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 อันตรายอันตรายอุ้ยอุ้ย โอ้ยกาแตกยี่ก็ชิบหายละโอ้ยโอ้ย ลืมบริหาร stamina นะผู้ชมแล้วทำไงให้เราลุกอ่ะต้องกดเร็วรัวๆป่ะแบบคลิกซ้ายคลิกขวากดเลขหนึ่งเลขสอง โอเคลุกขึ้นมาแล้วโอเค แล้วก็ต่อยเลยไงกูลุกขึ้นมาแล้วกูใส่ต่อเลยไงใส่ต่อเลยไม่มีเขาว่าแบบถอยไปพักยกไม่เอาไม่มี คิดว่าเก่งมากไหมวะเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย นี่หลบหลบหลบ นั่นน่ะเอ้ยชิบหายต่อยเปล่าเอ้ย นิดเดียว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 อีกนิดเดียว KO ก็ไม่เห็นยากเนี่ยเป็นไง โอ้โห perfect 100% นะผู้ชม ได้เงินรางวัลกว่า 357 เจสกังเฟอร์ มากระโดดด้วย นายสู้ดีมากนะไอ้กระต่าย ไอ้ฟริปโปพี่ป่าไอ้ฟิปโปสักอย่างชื่ออ่านไม่ออกแล้วครับผม แต่ว่าเจ้าเก่งกว่านะต้องขออภัยด้วย <laughs> โอเคว่าแต่อันนี้คืออะไรครับเนี่ย มันไปบอกว่าถุงมือ อ๋อ เป็นสีของถุงมือนะครับผม แบบระดับบอกงี้เหรอ ตอนนี้ของผมเป็นสีแดงเนาะ สีแดงก็500ไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไมวะ มีสีขาวเป็นเจเนอรี่เนาะ แล้วก็เป็นแบบสีม่วงระดับดีขึ้นมา ก็ใช้ได้นะ โอเค เป็นไรงั้นดูลองดูอันอื่นดีไหม อย่างเช่นอันนี้นี่คืออะไรอะ ไอสัตว์กาชาแน่นอนบอกหมุนมาอย่างงี้ โอเคท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เกมบั๊กนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมแหมกลับเข้าเกมมาทีเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับเพราะผมอยู่ประเทศญี่ปุ่นในตอนนี้เนาะก็เกมบั๊กนะครับกดสุ่มแล้วมันไม่ยอมสุ่มให้นะครับก็เข้าใหม่ไม่เป็นไรนะครับผมจะใส่โค้ดใส่อันนี้หมุนเนาะโอเคมาเป็นเหมือนจะเป็นการหมุนนะครับผมงั้นเรามาเริ่มกันเลย spin นะครับอ่านว่า spin นะมี4ระดับเนาะโอเคงั้นเริ่มเลยนี่ไงหมุนให้แล้วเมื่อกี้มันไม่ยอมหมุนนะครับจะได้อะไรอ่ะ เพิ่ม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 เอาสีเขียวเลยเฮ้ยอะไรอะโทริคุสตาโทริคุสตาคืออะไรไม่แน่ใจนะครับผม เฮ้ยถ้าคลิกขวาเปลี่ยน คลิกซ้ายก็เปลี่ยนเฮ้ยถือว่าน่าสนใจนะผู้ชม โอเคท่านผู้ชมครับวันนี้ผมฟรานนะครับก็ลองมาเล่นโหมดอิปโปให้ดูนะครับผมก็ถือว่าสนุกน่าสนใจดูนะครับถ้าเกิดคุณที่ชอบก็กด like subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับช่วงนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ